สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บริเวณนะครับรูของแมลงชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแมลงที่อร่อยนะครับ มีความหอมมันนะครับ นิยมเอาไปทอดนะครับ แล้วก็เอาไปทำเป็นน้ำพริกอะไรต่างๆ นั่นก็คือแมงมันนั่นเองนะครับที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นแม่มันนะครับ แม่ที่ได้ไข่นะครับ แล้วก็เกิดเป็นแมงมันนี่นะครับ นี่ชาวบ้านนะครับก็ได้เก็บนะครับขึ้น ไปใส่ในรูนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะได้หายใจแล้วนะครับ ขึ้นออกมาจากรูเสร็จปุ๊บก็ต้องโดนเก็บนะครับ เพื่อทำไปประกอบอาหาร นะครับ ซึ่งก็ เป็นที่นิยมนะครับอย่างมากของ ผู้ที่มีความชื่นชอบนะครับ การเกิดรูนะครับ ก็จะเกิดในช่วงของ หลังจากฝนตกนะครับ แล้วก็มีแสงแดดสาดส่องมานะครับทำให้ แมงมันที่อยู่ในรูนะครับได้ออกนะครับ ขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็ชาวบ้านก็มาเก็บนะครับ เพื่อนำไปประกอบอาหาร เขาบอกว่า ราคานะครับค่อนข้างสูงโลละประมาณ หลักพันนะครับ1 กิโลขายกันหลักพันหรือหลายพันเลยทีเดียวนะครับ และก็ มีการ ขุดนะครับเพื่อที่จะเอาไข่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมขุด ไข่ที่เป็นตัวผู้นะครับ จะเป็นตัวเล็กๆสีเหลืองๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับนี่ ก็เป็นคุณพ่อกับ ลูกนะครับได้มาชมนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับนี่อยู่ในขวดแล้วนะครับ ก็จะนำไปทอดนะครับ อร่อยมากครับ ใครที่ไม่เคยได้รับประทานนะครับ ก็สามารถสั่งนะครับ อาจจะมีเพจ ต่างๆที่อยู่ตาม Facebook หรือตามสื่อออนไลน์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะออก ในช่วงของฤดูฝนนะครับช่วงฝนตกใหม่ๆนะครับ ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ซึ่งคึกคักนะครับคึกคักเป็นอย่างมาก มีแต่ละคนนะครับได้จับจองพื้นที่ในการเก็บนะครับนี่นะครับ สนุกมากครับ แต่ก็คันนะครับคันมาก